สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะทุกคน เราก็มาเที่ยวเมืองโบราณอีกแล้วเราจะให้ทุกคนดู เมืองโบราณจำลองที่สมุทรปราการ ดูดิ สวยนะทุกคน ดูพระธาตุ พระธาตุ สวยงามมาก เราจะถ่ายเดิน โอ้ย อืม ข้ามได้ไหมเนี่ย ลมปากแตกเลย เฮ้ยกลัว <laughs> รถ จะโดดข้าม
รถแล้วแล้วเดี๋ยวไปวนปราสาทแล้วก็ไปเดินตรงปราสาทกันดีกว่า
ร้านค้าแล้วก็ ร้านขายของ ขายของที่ระลึก
อยุธยาครับ
เออ
สุโขทัย
สุโขทัย
สุโขทัยโอ้
อ๋อ
สวยมาก
พระมหาธาตุ
น่าไป วัดพระมหา
เจดีย์สุโขทัย
อ๋อ
จะลงไปไหมแม่
สวยถ่ายนี่แหละ
อ่ะแม่ลงไปดิเดี๋ยวรออยู่บนรถนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยรอ
โอเค ดูสิทุกคน โห สวยงามมากเลย สวยจริงๆนะทุกคน ทำได้ดีมาก จ๋า ร้อน ลีนแมวล่มมา สวย
ต้องเดินไปเข้าข้างหน้านู่น นี่นี่เสด็จเดิน
มัน สวยงาม โอ้ เยสลีนโอ้โห
ไหว้พระยัง
สุโขทัยน่าไป
ไหว้พระเร็วไหว้พระ
ไหว้พระยัง
สาธ
ไหว้พระ ได้อย่างเดียวไม่ต้องไม่ต้องกราบลูก
ุ
อ่ะลุกขึ้น
มาเร็วมาเดินมาดู สวยงาม สมเด็จพุทธจารย์โต สมเด็จพระพุทธ
สาธุ สาธุ โอ้โหรับพลังรับพลัง
โหและพลังนะ
ร้อนไหมลูกร้อนร้อนไม่เอา
ร้อนมือนั้นน่ะนะ
กราบพระ
ร้อนไหม
จำลองเมืองเก่าอ้าวโอ่งแตกหนึ่งใบ สวยงาม สวยงามมาก ทำดีมากๆ
อ่ะเองไม่ต้องเดินไปหรอก
ลินเดินมาดูปลาเลย
ดูยายด้วย
ดูปลา โอ้เย็นจังเลยตรงนี้เย็นเย็น แม่น้ำ
อ่ะปูปูเนี่ยปูปูอย่าเหยียบ
เดินฝั่งนู้น ระวังลูกระวัง
ไม่ปีนไม่ปีนปูปูอย่าจับ สกปรกเดี๋ยว
ยืนอยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้อง
แข็งนะมือสกปรกนะ
สวย โอ้โหเมืองโบราณ อุ้ยตัวอะไรนี่ชลิน ตัวอะไรเนี่ย เนี่ยมาดูเนี่ย หมาก๊อกก๊อก
จะเดินไปนู่น
ถ่ายมุมไหนก็สวยทุกคนดูดิ ขึ้นรถดีกว่าร้อนมาก
ขึ้นมากินน้ำแข็งก่อนดีกว่า เดี๋ยวเช็ดมือก่อนคือ
ดูดิ โอ้จึ้ง สวยจริงๆเลยทุกคน โอ้ อลังการ สวยสวย นี่ สวยมาก
อุ้ยจระเข้
มีชาละวันด้วยเชลีน
ใช่จระเข้ป่ะ
แต่ละวัน
โอ้จระเข้ตัวใหญ่เลยเนาะ
อืม
หรอ
อืมมาน้ำ
หรอจระเข้ว่ายน้ำป่ะ
โอ้สวยอ่ะ
ว้าวโอ้มีคนเข้าไปในจระเข้เปล่า
นี่มีคนอยู่จริงนะดิโอ้มีพระ นี่พระอยู่
พระอยู่จริงด้วย
เออ
<laughs> เป็นวัด
ไม่ใช่คนแต่งตัว
ไม่
เป็นกุฏิเหรอ
อืมเป็นกุฏิ
เออเป็นกุฏิพระ
ก็อาจจะแบบว่าพระ เดินธุดงค์อะไรเงี้ย
เชลีนี่ไงช้างไงเห็นเปล่า
สามารถมาพักได้
อู้ช้างเห็นไหมเห็นไหมเห็นป่ะไม่เห็นต้องร้องเลยพ่อพามาดูช้างเนี่ย
เห็นป่ะ ช้างตัวเบลเลอร์เลย เชลีเห็นช้างป่ะ
เห็นไหมลูก
อุ้ยงายาวเลยดูสิ
สวยงามมากเลยทุกคน
อ๋อจอดเลย
อ
ซิลินืดูช้าง
ม
อุ้ยงวงยาวมากเลยนะ งานะงายาวไหม แต่เป็นจำลอง
อันนี้บ้านพักคุณเล็กนี่ไง วิริยะพันธ์นี่ ผู้สร้างเมืองโบราณ
ไหนนี่เหรอ
เนี่ย บ้านพัก
โอ้เจ้าของนะ
เสียชีวิตกันแล้วมั้งไม่รู้เสียเสียชีวิตกันแล้ว
วิวสวย วิวสวยงามมาก
เกิดได้
ดูวิวก็
ตรงนี้ไม่น่ารถเข้าไปได้หรอก
ระวังระวัง
ล้านห้า โอ้ยไม่ได้ไม่
เลยมาแล้วไงทางเข้า
อืม
นั่นน่ะมันเลี้ยวเข้าได้ตรงนั้น
อืม
ไม่งั้นก็ไปข้างหน้า
ไปข้างหน้า
เนี่ย
ซ้ายมือเนี่ย
เออ
มันแบบย่อส่วน
ยอสวน
อันนี้อะไร ปราสาท
นี่นี่จอดนี้ก็ได้แวะนี้ไหม
ดูสิทุกคนเราขึ้นมา ข้างบน ปราสาทหินอยู่ฝั่งทางโน้นทุกคน โอ้ขึ้นมาอย่างนี้ เห็นหมดเลย เห็นทั้งข้างนอกข้างในทุกคนดูดิ โอ้ เห็นหมดเลยอะ สวยมาก
สวยเลยลองดูลูกโอ้โหสวยเลย ไปดูวิวปราสาทหินดีฝ่า
อืม เดินดีๆ
เขาพระวิหารนะโอ้โห โอ้โห ทำภูเขาขึ้นมาเลย
การแสดง
อยู่ตรงนี้เห็นหมด ความสวย
สวยเลยอ่ะ
สวยงามมาก